สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นสูตร สอง ตัวบนที่ สี่ ชุดตรงนะครับ ก็ซึ่งเป็นสูตรที่ปรับใหม่นะครับ ก็จะมาลงให้ชมกันของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เรามาลุ้นกันต่อเผื่อสูตรจะกลับมาเดินต่ออีกก็ได้นะครับ ซึ่งสูตรอันนี้นะครับเดิม จะเด่นอยู่ที่ สอง คู่นะครับ อันนี้ จะปรับใหม่นะครับให้เป็น สี่คู่นะครับ จะได้ทั้งหมดที่ สี่ คู่ตรงนั่นเองนะครับ ก็สูตรอันนี้นะครับเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก ศูนย์ หนึ่ง สอง ครับ ซึ่งก็จะติดมานะครับ นี่ครับแบบนี้ตรงๆนะครับ ก็ต่อมางวดนี้นะครับ สูตรนี้ครับ ก็ปรับที่ในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ส่วนหลักสิบนี้ยังคงเดิมนะครับ ก็เด่นที่ สอง ตัวนะครับ ส่วน หลักหน่วยนะครับ เดิมเด่นตัวเดียวนะครับ อันนี้เราจะบวกกับแต้ม สอง อีกครั้งนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เด่นอยู่ที่ สอง ตัวแบบนี้นะครับอ่า ก็สูตรนี้นะครับ ซึ่งใน งวดล่าสุดนะครับ ก็ปรับไปนะครับ เดิมนะครับก็จะเด่นแค่ หนึ่ง ห้า และ สอง ห้า นะครับ ก็ บวกเพิ่มไปอีก สอง แต้มก็จะเป็น เจ็ดนะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้ที่ สี่ ชุดตรงนะครับ ก็เราจะมาลุ้นกันนะครับ ในงวดล่าสุดนี้นะครับ สองตัวนะครับ สองตัวบน ก็เข้าที่นี่ครับ หนึ่ง เจ็ด แบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะได้ที่ สี่ ชุดตรงนะครับแบบนี้ ก็เราจะเรียกว่าสูตรใหม่ก็ได้นะครับ ซึ่งสถิติสูตรอันนี้นะครับ ปรับใหม่นะครับ ก็เดินมาได้ทั้งหมด สี่งวดติดนะครับ ก่อนงวดใหม่นี้จะมาลงให้ชมกันเป็นงวดแรกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสูตรที่เข้านะครับ ก็จะมี สูตรเด่นนะครับ อันนี้เรามาดูนะครับสูตรที่ปรับใหม่ก่อนนะครับ วิธีทำนะครับ ก็ เรามาคำนวณย้อนหลังดูกันนะครับ วิธีทำหลักสิบบนครับ ก็เป็น สูตรเดิมนะครับ ส่วนหลักหน่วยนี้เราจะปรับเป็น สอง ตัวนะครับ วิธีทำนะครับ หลักสิบเราจะใช้หลักแสนนะครับ บวกกัน สอง ครั้งนะครับ ก็มาบวกกับหลักสิบบน หนึ่งครั้งนะครับ และสุดท้ายบวกกับ ห้า คงที่อีกครั้งนะครับ สองบวกกับสี่นะครับ เป็น หก หกบวกห้าคงที่นะครับ เป็นหนึ่งนะครับ เพิ่มไปหนึ่งแต้มก็จะเป็นสองนะครับ ส่วนหลัก หน่วยนะครับ ก็เราใช้หลัก หมื่นนะครับ บวกกัน สอง ครั้งนะครับ ก็มาบวกกับหลักร้อยนะครับ หนึ่งครั้ง บวกกับหน่วยบน สอง ครั้งนะครับ ก็ บวกกับหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง และสุดท้ายเราจะบวกกับ สอง คงที่อีกครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เราจะนับเพิ่มอีกสองแต้มนะครับ ฉะนั้นจะเด่นอยู่ที่ สอง ตัวนะครับ อ่าก็นำมาบวกดูกันครับ ศูนย์บวกกับหกเป็นหก หกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่เป็นสองครับ บวกเพิ่มอีกสองแต้มก็จะเป็นสี่ครับ ฉะนั้นก็จะได้คู่เด่นทั้งหมดครับที่ สี่ คู่นะครับ ก็ งวดแรกนะครับออกศูนย์ หนึ่ง สอง ซึ่งก็ เข้าแบบนี้นะครับ ตรงๆครับ ติดมาที่คู่หนึ่ง สองนะครับคู่ที่เข้าก็จะเป็นคู่แรกนะครับเห็นไหมครับก็จะมาที่คู่ท้ายนะครับอ่ะ จะได้แบบนี้นะครับต่อมางวดที่สองนะครับก็เหมือนเดิมครับมาลองบวกดูกันนะครับ นี่ครับบวกกันแล้วนะครับมีค่าเป็นแปดเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มเป็นเก้านะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับก็นำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับ ก็มาบวกกับหลัก ร้อยนะครับบวกกับหน่วยบน บวกกับสิบล่างและสุดท้ายบวกกับสองคงที่นะครับ ศูนย์บวกกับศูนย์บวกสี่ครับเป็นสี่ สี่บวกศูนย์บวกสองเป็นหกเพิ่มอีกสองแต้มหกแปดนะครับอ่ะ งวดที่ออกนะครับหนึ่งเก้าหกอ่ะวันนี้นะครับซึ่งก็หลักสิบเข้าที่เลขเก้านะครับ หลักหน่วยเข้าที่เลขหกซึ่งเราจะได้แบบนี้นะครับตรงๆอ่ะ ต่อมางวดนี้นะครับ หลักสิบนะครับก็นำหลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับ อ่ะบวกกับหลักสิบบน ก็บวกกับห้าคงที่นะครับหกบวกเก้าครับเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นศูนย์บวกแต้มหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งส่วนหลักหน่วยนะครับ หมื่นบวกกันสองครั้งนะครับ อ่าก็มาบวกกับหลักร้อยอ่าบวกกับหน่วยบน แบบนี้นะครับ กับสิบล่างบวกกับสองคงที่นะครับสองบวกกับหนึ่งเป็นสาม สามบวกกับสองเป็นห้า ห้าบวกกับศูนย์บวกกับสองคงที่เป็นเจ็ดแล้วเพิ่มอีกสองแต้มเป็นเก้านะครับ ฉะนั้นจะได้อยู่ที่สี่คู่นะครับ อ่าผลที่ออกนะครับงวดนั้น แปดศูนย์เจ็ดนะครับ ก็หลักสิบมาที่เลขศูนย์ครับ หลักหน่วยนะครับเข้าที่เลขเจ็ด อ่ะ ก็เข้าที่คู่แรกนะครับศูนย์เจ็ดแบบนี้นะครับ งวดก่อนครับงวดล่าสุดนี้นะครับซึ่งสูตรอันนี้เราปรับใหม่นะครับ วิธีทำก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ลองบวกดูกันนะครับหลักสิบบนนะครับ หกบวกกับศูนย์บวกกับห้าคงที่นะครับเป็นหนึ่งบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้ม หนึ่ง สองนะครับจะเด่นที่หลักสิบส่วนหลักหน่วยนะครับ หกบวกกับหกนะครับเป็นสอง สองบวกแปดเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกเก้านะครับเป็นสาม บวกกับสองคงที่เป็นห้าบวกเพิ่มอีกสองแต้มเป็นเจ็ดนะครับฉะนั้นงวดใหม่นะครับล่าสุดที่ผ่านมา อันนี้นะครับปรับใหม่ก็จะได้อยู่ที่สี่คู่นะครับ เดิมจะเด่นอยู่ที่สองคู่เท่านั้นนะครับอ่า หลักสิบ สิบบนอย่างเข้านะครับสูตรเก่านะครับสูตรนี้ส่วนหลักหน่วยก็ปรับใหม่นะครับก็จะเข้าแบบนี้นะครับอ่ะ ก็งวดใหม่นี้จะมาลงให้ชมกันนะครับเป็นงวดแรกนะครับ อ่ะก็เรามาลุ้นกันต่อนะครับเพื่อสูตรจะกลับมาเข้าต่ออีกก็ได้นะครับ ก็มาดูกันนะครับวิธีทำก็ใช้หลักแสนครับบวกกันสองครั้งนะครับ อ่าบวกกับหลักสิบบน และบวกกับห้าคงที่นะครับ แปดบวกกับหนึ่งนะครับเป็นเก้า เก้าบวกห้าคงที่นะครับเป็นสี่ นะครับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มเป็นห้านะครับฉะนั้นงวดใหม่นะครับหลักสิบจะเด่นอยู่ที่สี่และห้านะครับ อ่าส่วนหลัก หน่วยนะครับหน่วยบน อ่าใช้หลักหมื่นครับ บวกกันสองครั้ง บวกกับหลักร้อยหน่วยบนสองครั้งนะครับ สิบล่างหนึ่งครั้งและสุดท้ายบวกกับสองคงที่นะครับ หกบวกกับสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกกับหกนะครับเป็นศูนย์ ศูนย์บวก สองคงที่ครั้งนะครับก็จะเป็นเลขสองนะครับเด่นตัวแรก ก็ให้เราบวกเพิ่มอีกสองแต้มนะครับก็จะเป็นสี่ ฉะนั้นงวดใหม่นี้นะครับ จะเด่นอยู่ที่สี่คู่นะครับ สี่ สอง อ่า สี่ สี่นะครับ อ่า ห้า สอง ห้า สี่นะครับแบบนี้ สูตรจะกลับมาเดินต่ออีกหรือไม่นะครับ ก็เรามาลุ้นกันนะครับ หลักสิบยังเป็นสูตรเดิมนะครับเด่นสี่ ห้าส่วนหลักหน่วยนะครับก็ปรับใหม่นะครับ เด่นที่สองตัว โอเคนะครับ ทีนี้เอามาจับคู่นะครับคู่เด่น ที่เราจะได้นะครับสำหรับงวดใหม่นี้นะครับ อ่าจะได้สี่ สอง แบบนี้ครับสี่ สี่ นี่ครับ ก็เราหาหลักร้อยนะครับ เอามาเติมได้เลยนะครับซึ่งเราก็จะได้ชุดสามตัวตรงนะครับถ้าสูตรอันนี้กลับมาเดินนะครับ ก็ ย้ำว่าเป็นสูตรที่ปรับใหม่นะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่สิบหกนะครับ กรกฎาคม ก็ให้เรา เลือกพิจารณาเอานะครับ สูตรสองตัวบนนะครับตรงๆ ซึ่งในงวดใหม่นี้ครับ สูตร อันนี้นะครับตัวที่ปรับใหม่นี้นะครับค่อนข้างที่ เด่นนะครับ ส่วนตัวนะครับก็จะเน้นให้ไว้ที่คู่นี้นะครับ ก็นี่ครับ ก็จะเน้นให้ไว้ที่สองคู่นี้ครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ก็ลงให้ชมกันเป็นงวดแรกนะครับ โอเคนะครับงวดแรก ก็ถ้าเรา ถูกใจในสูตรอันนี้แคปไว้ดูได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วน สูตรที่เข้านะครับก็จะมาอัปเดตให้ชมกันใน เร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีหลักร้อยนะครับงวดนี้ เต็มๆนะครับหลักร้อยนะครับสูตรนี้ ก็ เป็นงวดแรกนะครับที่เข้านะครับ แต่ที่เลขสี่ตัวเดียวนะครับหลักร้อย ส่วนสูตรที่เทียบชนหลักร้อยนะครับ ก็มาเต็มๆเลยนะครับที่สี่ เห็นไหมครับ เด่นหลักร้อยสี่ตัวเดียวนะครับ อ่า ก็ส่วน เลขดับนะครับ ก็เอาอยู่อีกแล้วนะครับ ซึ่ง สูตรเทียบหลักร้อยนะครับ ก็เข้ามาสองงวดติดเลยนะครับ งวดวันที่สิบหกเดือนหกนะครับ ก็เดือนที่แปดนะครับแปดและเก้าซึ่งก็ติดมาที่เลขแปดส่วน เลขดับก็เอาอยู่นะครับ ซึ่งใน งวดล่าสุดนี้ก็ เข้าทั้งตัวเด่นและ เลขดับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เป็น เลขวิ่งนะครับ เด่นบนตัวเดียวนะครับ สูตรอันนี้นะครับก็เป็นสูตรที่ใช้อยู่นะครับ ก็ เริ่มลงให้ตั้งแต่งวดที่ออก แปดศูนย์เจ็ดนะครับ ก็งวดนั้นให้เด่นที่ห้าและแปดนะครับ ก็เข้าที่ตัวเด่นแปดส่วนในงวดใหม่นะครับ นี่ก็ทำทำได้ที่เลขหนึ่งนะครับ แต่ว่าผม คัดไว้ที่ตัวเด่นสี่ ห้านะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับสี่และห้านะครับ ติดมาที่ตัวนี้นะครับ ส่วน เลขเด่นสามตัวนะครับ ที่จะต้องติดมานะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ก็ติดมาจริงๆนะครับ ที่เลขหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่าซึ่งก็มาทั้งบนและล่างนะครับ ซึ่งล่างงวดนี้ ออกหก หนึ่งนะครับ ส่วนสามตัวนะครับ ในงวดนี้ออก สี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับ เจ็ดตัวนี้ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ซึ่ง งวดก่อนนะครับแปดศูนย์เจ็ดก็ นี่ครับ อยู่ที่ตำแหน่งเดิมครับ ถ้าเป็นแปดนะครับ ก็เราจะถูกสามตัวตรงนะครับสำหรับในงวดนี้ครับ ถ้าเป็นเลขแปดนะครับ ก็จะได้เนี่ยครับสี่ หนึ่ง แปดตรงๆเลยนะครับ แต่ว่าเป็นเจ็ดนะครับ พลาดนะครับ อ่าก็ต้องขออภัยนะครับ อ่าส่วนตัวเน้นก็นี่ครับ จะเด่นที่ หลักร้อยก็จะเด่นหลักๆนะครับ จะเด่นที่สี่ แปดนะครับ เด่นสุดเลยก็คือสี่นะครับ อันนี้คือตัวที่เน้นให้ไว้นะครับ ครับ นี่คือคู่นะครับ คู่สองตัวนะครับสองตัวบนครับ ก็สลับกันนะครับ นะครับก็คัดออกมาให้นะครับ ตัวที่เน้นสุดไม่มานะครับ ก็นี้ ไปสลับออกล่างนะครับ ตรงๆเลยใช่ไหมครับหกหนึ่งนะครับ ออกล่าง ส่วนเลขล่างนะครับ ที่สรุปออกไว้ให้นะครับ ถ้าศูนย์ไม่มานะครับ ก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งนะครับ ผลสุดท้ายนะครับเจ็ดหนึ่งตัวนี้นะครับ อ่าไปออกบนนะครับ ไปออกที่คู่ท้ายนะครับ นี่ หนึ่งเจ็ดนะครับ แบบนี้ ก็ถือว่าพลาดนะครับ ซึ่งที่สรุปให้นะครับ ก็เอามาจากสูตรนะครับ สูตรล่างนะครับ ซึ่งใน พวกนี้จะชนกันอยู่ที่นี่ครับ สองสูตรนะครับ ชนกันที่เจ็ดหนึ่งนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ก็เลยเอามาสรุปให้ตามนี้นะครับ แต่ไม่มาล่างนะครับ ไปอยู่บนครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ ซึ่งสองสูตรนี้ วิธีทำไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆงวดนี้นะครับชุดสามตัวบนครับก็จะอยู่ แค่หกชุดนะครับ นี่ครับก็เอา หกคู่เด่นนะครับก็เอาไปจับกับหลักร้อยนะครับก็จะได้ทั้งหมด แค่นี้นะครับ ก่อนงวดนี้พลาดนะครับพลาดแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็นแปดนะครับผมเชื่อว่าทุกคน จะถูกสามตัวตรงแน่นอนครับก็งวดงวดใหม่นะครับจะมา สรุปนะครับชุดสามตัวตรงนะครับ ขอแก้มือนะครับ ซึ่งก็ใน วันล่าสุดนี้นะครับ เลขออกในนี้อีกแล้วนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ ยังไม่พลาดเลยนะครับ ก็ในคลิปหน้านะครับจะมาลง สูตรเด่นหลักร้อยนะครับตัวเดียวให้ชมกันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางนะครับ สองตัวบนนะครับที่สี่คู่นะครับก็มาลงให้ชมกันเป็นงวดแรกนะครับ ก็ถ้าตรงกับเลขที่เราชอบจัดไปนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามและที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ